สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในมณฑลกานซูของประเทศจีนนะครับ ซึ่งมณฑลกานซูนั้นอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีน เวลานี้เนี่ยนะครับได้เกิดเรื่องของ พายุทรายขนาดมหึมานั้นเนี่ยนะครับพัดเข้าปกคลุมมณฑลกานซูของจีน ส่งผลให้ท้องฟ้ากลายเป็นสีเหลือง ทัศนวิสัยในการมองเห็นแทบเป็นศูนย์ โดยสถานีโทรทัศน์ CCTV ของจีนรายงานการเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์หลายครั้งขณะที่หน่วยงานอุตุนิยมวิทยาก็ได้มีการแจ้งเตือนประชาชนให้อยู่แต่ภายในที่พักอาศัยและก็ปิดหน้าต่างเอาไว้เพราะคาดว่าจะเกิดพายุทรายถล่มพื้นที่ทางตอนเหนือของจีนอีกหลายลูกหลายระลอกด้วยกันนะครับ ประเทศจีนนั้นต้องเผชิญกับเรื่องของพายุทรายขนาดใหญ่ในช่วงฤดูใบไม้ผลิของทุกปีนะครับโดยลมพายุจะพัดหอบเอาทรายจากทะเลทรายโกบีเข้ามาในเมืองโดยสามารถพัดไปไกลถึงมณฑลซานตงบริเวณชายฝั่งทางตะวันออกเนี่ยครับ โดยพายุทรายเหล่านี้ยังส่งผลต่อระดับมลพิษทางอากาศทำให้ระดับมลพิษในกรุงปักกิ่งสูงขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้วก็ทำให้ท้องฟ้ากลายเป็นสีเหลืองเข้ม แล้วก็ทำให้สายการบินต่างๆนั้นต้องยกเลิกเที่ยวบินหลายร้อยเที่ยวซึ่งนับว่าครั้งนั้นเป็นพายุทรายครั้งรุนแรงที่สุดในรอบ10 ปีที่เคยเกิดขึ้นในกรุงปักกิ่ง จนทำให้ภาครัฐนั้นต้องมีโครงการเร่งด่วนในการปลูกป่าและก็ฟื้นฟูป่าเพื่อหวังให้ต้นไม้เป็นกำแพงช่วยกันฝุ่นที่จะพัดเข้ามาสู่เมืองนะครับ คุณผู้ชมถ้าดูจากภาพถ่ายที่แนบเอาไว้ในคลิปนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเมืองทั้งเมืองนั้นเนี่ยครับตอนนี้ ถูกปกคลุมไปด้วยแนวกำแพงพายุทรายขนาดใหญ่นะครับเคลื่อนเข้ามาถล่มมณฑลกานซูซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีนเนี่ยนะครับแล้วก็ปกคลุมไปด้วยฝุ่นฟุ้งกระจายไปทั่วนะครับท้องฟ้านั้นแทบจะมืดมิดมองอะไรไม่เห็นเลยทีเดียวนะครับ ประชาชนที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวนั้นเวลานี้ก็ต้อง เรียกว่าอยู่กันแต่ในบ้านนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดผลกระทบต่อเรื่องของระบบทางเดินหายใจที่จะสูดเอา ฝุ่นเหล่านี้ทรายเหล่านี้เนี่ยเข้าไปในร่างกายเนี่ยนะครับดูภาพแล้วก็เป็นสิ่งที่ น่ากลัวกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องของพายุทรายขนาดใหญ่ในช่วงฤดูใบไม้ผลิที่ประเทศจีนนะครับก็เลยนำเอาภาพเนี่ยนะมาให้คุณผู้ชมนั้นได้เห็นได้รับชมกันนะครับว่าในต่างประเทศนั้นเขาเกิดเหตุการณ์อะไรกันบ้างโดยเฉพาะเหตุการณ์นี้นะฮะในบ้านเรานั้นไม่มีก็เลยนำมาฝากกันให้ได้เห็นให้ได้รับทราบกันแบบนี้ครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้จากช่อง YouTube THA internews ก็ฝากคุณผู้ชมนั้น ช่วยแชร์คลิปเหล่านี้ออกไปให้คนอื่นนั้นได้เห็นด้วยนะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับ ช่องด้วยนะครับเพื่อที่จะให้มีผู้ติดตามนั้นเพิ่มมากขึ้นกดกระดิ่งเอาไว้เวลาผมโพสต์คลิปใหม่ๆคุณผู้ชมนั้นก็จะได้ติดตามรับชมได้ทันทีนะครับ